ามสร้างความเสื่อมเสียหายให้กับเรา ในขณะเดียวกันตอนนี้ โลกของมุสลิมเนี่ยก็รู้แล้วว่ากำลังสูญเสียทรัพยากรของเขาไป ทรัพยากรบุคคลที่วันแล้ววันเล่าผู้ที่เข้าใจในแนวทางของ เอ่อผู้ที่เข้าใจในแนวทางของอะห์ลุลบัยต์เนี่ยเขาจะเปลี่ยนมัซฮับ เปลี่ยนมัซฮับหนึ่งจากมัซฮับที่เขานับถือมา ยี่สิบสามสิบ ปีมาเพื่อที่จะไปอยู่ในมัซฮับที่ใกล้ชิดกับอัลลอฮ์มากที่สุดแต่เขารู้ว่ามีเพียงจุดจุดหนึ่งที่พวกท่านมานั้นมาด้วยกับความรักในอะห์ลุลบัยต์อะลัยฮิสสลามโดยส่วนมาก เหมือนกับที่เราเข้าใจว่าอัลลอฮ์ตรัสกุลลาอัสอะลุกุมอะลัยฮิอัจรอนอิลลัลมะวัดตะตะฟิลกุรบา โลกซุนนีชีอะห์ไม่มีใครเถียงว่าอัลลอฮ์ขอขอความรัก จากพวกเราให้รักลูกหลานของท่านนบีใช่ไหมครับเราจึงมาด้วยความรัก ทีนี้ตอนนี้เขาบอกว่าไอ้เรื่องความรักเอาตั้งไว้ก่อน ผมสมมุติว่าในวันนี้ผมผมเป็นพี่น้องซุนนีคนหนึ่งผมสมมุติผมมาพวกคุณบอกพวกคุณบอกเป็นชีอะห์สิบสองอิหม่าม ผมบอกผมอยากจะเป็นชีอะห์ผมอยากมาจากศึกษากับท่าน ผมจะมาศึกษากับท่านศึกษาว่าชีอะห์น่ะเป็นอย่างไรเชื่ออะไรหลักฐานของชีอะห์คืออะไรแล้วก็ที่คุณเชื่ออยู่นั้นน่ะ เป็นอะไรเหมือนกับเด็กโลกซุนนีมีโรงเรียนสอนฟัรดูอีนไม่ใช่ปอนอ โรงเรียนสอนฟัรดูอีนของสำนักจุฬาที่ที่ที่จัดขึ้นสำหรับเด็กที่เรียนตั้งแต่ป หนึ่งถึงป หก ได้ส่งส่งให้ลูกหลานเข้าไปเรียนหลังจากเลิกเรียนสายสามัญแล้ว ไอ้สิ่งง่ายๆที่เขาที่เขาสอนลูกหลานของเขาเช่นเมื่อเขาบอกว่าเขาศรัทธาต่ออัลลอฮ์ ศรัทธาต่อหลักศรัทธาเขามีหกประการเขาก็จะหยิบยกหะดีษบทหนึ่ง ขึ้นมาสอนลูกหลานเขาบอกว่าอ่ะหลักศรัทธามีหกมีกี่ประการมีหกไปเอามาจากไหนเขาก็จะให้ลูกหลานเขาท่องเลยว่าเอ่อมีหะดีษบทหนึ่งบอกว่าอันตุมินาบิลลาห์ท่านนบีกล่าวว่าอันตุมินาบิลลาฮิวะมะลาอิกะติฮิวะกุตุบิฮิวะรุซูลิฮิวัลยอมิลอาคิรวะค็อยริฮิวะชัรริฮิมินัลลอฮิตะอาลา คือเด็กตั้งแต่เรียนประถมอ่ะรู้แล้วว่าหนึ่งหะดีษอันนี้ ใช่ไหมครับในฐานะที่ว่าซุนนีบอกนบีสั่งให้ตามกิตาบุลลอฮ์วะซุนนะตีคือหะดีษที่ซอฮาบะห์รายงานหนึ่งหะดีษอันเนี้ยจำฝังใจยันโตว่าศรัทธาของเขามาจากอันนี้ยกตัวอย่าง หรือว่าหลักปฏิบัติเขามีห้าประการ เขาก็สอนลูกหลานของเขาว่า นบีน่ะได้กล่าวไว้ว่าบุนิยันอิสลามอะลาคอมซินอิสลามตั้งอยู่บนโครงสร้างห้าประการ ก็คืออันตัชฮะดะอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วะอันนะมุฮัมมัดรอซูลุลลอฮ์ ดำรงละหมาดจ่ายทานซะกาตถือศีลอดบำเพ็ญฮัจญ์ เด็กเหล่านี้เรียนมาจนกระทั่งว่าแก่ไม่ต้องไปเรียนตรงไหนแล้วก็เรียนตั้งแต่ฟัดดูอีแล้วว่ารู้แล้วว่ามีเพียงหะดีษสองบท ว่าหลักความเชื่ออีหม่านนั้น อีหม่านคือความเชื่อเอ้ยความศรัทธาเรียกขึ้นไปบางคนก็เรียกว่าเอ่ออะกีดะห์ หลักความเชื่อหรือเรียกให้วัยรุ่นขึ้นมาหน่อยอะไรก็เป็นอุซูลุดดีนรากฐานศาสนาแต่มันเหมือนกันคือเด็กเหล่านั้นได้รับการปลูกฝังมาแต่เด็ก ว่านี่แหละคือสิ่งหนึ่งที่เขายึดเพราะเวลาถามก็ได้มีว่าผมได้มาจากอันนี้ที่ครูสอนมาหรือว่าบน แต่เมื่อเรากลับมามองตัวเราบ้างสมมติว่ามีวันหนึ่ง มีคนเดินเข้ามาถามเราว่า ตอนนี้ชีอะห์เนี่ยปฏิบัติตามอะไร นี่เราจะเข้าเริ่มกัน ตอนนี้ชีอะห์เราปฏิบัติตามอะไร แน่นอนผู้ที่เป็นชีอะห์ทุกคนเป็นไปไม่ได้เลยที่จะผ่าน หูไปจากท่านก็คือเราปฏิบัติตามกิตาบุลลอฮ์ วะอะห์ลุลบัยต์ของท่านนบี หรือเรื่องที่รู้จักในนามว่าหะดีษ อัสซักอไลคือสิ่งหนักสองสิ่ง ถ้ามีคำถามตามมาว่า แล้ว ที่คุณบอกคุณตามอัลกุรอานกิตาบุลลอฮ์คัมภีร์ของอัลลอฮ์คืออัลกุรอานเนี่ยและอะห์ลุลบัยต์นบีนั่นน่ะ คุณเอามาจากไหน แล้วก็ยกอ๋อสบายเลยในซอฮีฮ์มุสลิมนู่นเลยอิหม่ามมุสลิมบันทึกไว้ในกิตาฟอฎออิลุลอาลีความประเสริฐของอิหม่ามอาลีว่านบีนั้นได้พูดหะดีษคนหนึ่งตอนกลับจากการทำฮัจญ์มาแวะที่กะดีรโคมก็บอกว่าอินนีอูชิกุอันโอ ฉันนั้นใกล้แล้วที่จะถูกเรียกกลับไปคือใกล้จะตายแล้วแล้วฟะฟะอาจิบตุหรือฟะอูจีบุฉันก็ตอบรับกับมาลาอิกัตมาลิกุลมุตแล้วว่าฉันพร้อมที่จะไปแต่ฉันก็ได้ทิ้งสิ่งหนักสองสิ่งของท่านมาเพราะเขานั่งฟังเห็นไหมล่ะซอฮีฮ์เลยผมยกให้คุณเขาบอกอ้าว ผมมาหาคุณผมบอกว่า คุณบอกคุณทำตามอัลกุรอาน กับคุณตาม อัลลุลบัยแล้วคืออัลลุลบัยคุณก็ตีความว่าแปลว่าอิหม่ามสิบสอง แล้วทีนี้เวลาที่คุณตอบมาคุณอ้างซอฮีฮ์มุสลิมของผมผมก็เริ่มมึนแล้วว่าตกลงศาสนาคุณมันมาพึ่งตำราผมเลย เอาง่ายๆคุณไม่ต้องมาอ้างตำราผมไหนคุณยกหะดีษคุณสักบทนึงในตำราคุณมาซิว่ามันอยู่ในหนังสือเล่มอะไร เพราะฉะนั้นสมมติว่าวันนี้เหมือนกับว่าเราคุยกันแบบถามตอบก่อนที่ว่าไม่ใช่เป็นการเทสความไม่รู้เพราะผมก็ไม่รู้จนกว่าจะค้นมันก็รู้ผมอยากจะถามพี่น้องตรงนี้ว่ามีใครที่จะทราบไหมครับว่าหะดีษสักกอไล อยู่ในหนังสืออะไรก็พอไม่ต้องบอกหน้าที่เท่าไหร่และอะไรลองลองรู้อ่าลองมีไหมครับ แกง่วงแต่เช้าเลยมีไหมครับ พอทราบไหมครับ ตำราหลักๆของเราหรือไม่หลักก็ได้ คือแต่ว่าต้องเป็นตำราในยุค สามสี่ร้อย ปีคือยุคตั้งแต่ท่านอิหม่ามเมดีอะลัยฮิสสลามอยู่ในช่วงกอยบะแล้วก็กอยบะตุลซุกรอคือระยะสั้นแล้วก็กอยบะตุลคุบรอระยะยาวหลังจากช่วงนั้นก็เป็นหน้าที่ของบรรดา มาริยะที่ที่เราได้ฟังมาแล้วเมื่อคืนนี้ว่าเป็นผู้ที่รวบรวมหะดีษ เราทราบไหมครับว่าอยู่ในหนังสือเล่มอะไร อ่าโอเคอันนี้ บางหยอบอกว่าอยู่ในหนังสืออุซูลุลกาฟีหรืออัลกาฟี ซึ่งผู้บันทึกคือเชคอุไลนีหรือเราเรียกว่าซิกอตุลอิสลามผู้ที่เป็นที่เชื่อถือได้ของโลกอิสลาม พอตอบตรงนี้ <coughs> การทำลายเราหรือว่ามีสองอย่างมองในแง่ดีกับการศึกษาคนที่ใฝ่หาใฝ่เรียนรู้เขาไม่หยุดหรอกเขาถามว่าหะดีษตัวนั้น มันอยู่หน้าไหนเล่มที่ไหนเรานำเสนอผมยกตัวอย่างนะครับอ่ะพอเราเข้านี้บอกว่าอยู่ในอันกาฟี ในในหนังสือเล่มนี้เดี๋ยวผมจะตั้งไว้ที่ให้กับอาฮลุลบัยต์อะคาเดมี่เอ่อเอาไว้ทำแจกท่านที่หลังก็จะมีหลักฐานง่ายๆทั้งหมดเจ็ดคำถาม เจ็ดคำถามที่สำคัญที่สุดก็คือเริ่มสตาร์ทตั้งแต่เรื่องหะดีษอ่ะเอ่อเช่นว่าคุณกล่าวว่าชีอะห์คือผู้ปฏิบัติตามกิตาบุลลอฮ์วะอะฮลุลบัยต์นบี จงยกหะดีษกิตาบุลลอฮ์วะอะฮลุลอะฮลุลบัยต์ที่ซอฮีฮ์จากตำราชีอะห์ และก็ซุนนีมาแสดงคือต้องการเพียงหนึ่งหะดีษ จากความเชื่อเราก่อน เราบอกว่ามันก็มีทั้งสองฝ่ายแหละไม่ผมรู้ สิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นคุณต้องยกมาให้ได้ พอแล้วปุ๊บพอบอกอันกาฟีเขาก็ต้องเข้าไปดู <coughs> ผมก็ไปค้นมาว่าในหนังสืออัลกาฟีเชคกุไลนีเกิดในฮิจเราะห์ศักราชที่สองห้าเก้า มรณะในสองสามสองเก้าใช่ไหมครับฮิจเราะห์ศักราช เล่มที่หนึ่ง หน้าที่สองร้อยแปดสิบหกหะดีษที่หนึ่งใช่ไหมครับ แล้วก็ได้กล่าวท่านนบีว่ากอลารอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่าอูซีกุมบิกิตาบิลละห์วะอะฮลีบัยติ ฉันขอสั่งเสียให้ท่านปฏิบัติตามต่อคัมภีร์ต่ออัลกุรอานและอะฮลุลบัยต์ของฉัน ฟะอินนีสะอันตุลลอฮ์อัซซาวะญัลแท้จริงฉันได้วอนขอต่ออัลลอฮ์ผู้ทรงสูงส่งว่าอัลลายุฟัรริกอบัยนะฮูมาขอแต่ให้สองสิ่งนี้แยกออกจากกันเลยนะครับฮัตตายูริดาฮูมาอะลัยัลเข้าดอฟะอะอตอนิซาลิกะจนกว่าสองสิ่งนี้จะถูกนำกลับมา หาฉันที่สระน้ำอันเก่าซัด และอัลลอฮ์ก็ตอบรับคำวอนขอของฉัน พอเราอ่านว่าเรายกหะดีษจบตรงปุ๊บคำถามที่จะทิ่มแทงหัวใจเราก็เกิดขึ้นคือว่าแล้วมันซอฮีฮ์ไหม เพราะว่าซุนนีเขาสบายเขามีหะดีษซอฮีฮ์บุคอรีซอฮีฮ์มุสลิม แต่คำถามท่านว่าแล้วทำไมของเราไม่มีไม่ใช่เราของเราไม่ใช่ไม่มีแต่หมายความว่าเราไม่เคยมีหนังสือเล่มไหนเพราะท่านต้องเข้าใจว่าหลักฐานศาสนามีสองอย่างดาลีลกอตอีกับดาลีลซอนนีดาลีลกอตอีคือเชื่อได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยคือคัมภีร์อัลกุรอาน ส่วนดาลีลซอนนีคือดาลีลที่คาดเดาว่าน่าจะถูกต้องก็มาจากหะดีษเพราะหะดีษเราไม่ได้ฟังจากนบีเลยมันเกิดมาจากการรอวีคือรายงานของนักรายงานที่เป็นลูกโซ่สืบต่อกันมานะครับถ้าเราสมมติเราบอกว่าถ้ารอซูลุลลอฮ์กล่าวอันเนี้ยมาจากอิหม่ามแต่นี่คนที่ฟังจากอิหม่ามคือซอฮาบะห์อิหม่าม และคนที่ฟังจากซอฮาบะห์อิหม่ามมันก็ถัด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 มาจนมาถึงมือของเชคอุไลนี่ไง มันจึงเป็นดาลีลซอนนีเพราะฉะนั้นดาลีลซอนนีคือที่เราเชื่อเขาเนื่องจากว่ายกตัวอย่าง ยกตัวอย่างเช่นว่า โทษขอโทษนะบางแมเอาเห็นหน้าตรงหน้าก็เอาตรงๆตัวอย่างนี้แต่ว่าบางแมมีบุตรชายชื่อเชคมาลิกี เชคมาลิกีก็เล่าว่าเออผมเนี่ย ปู่ผมมาเล่าเรื่องนึงว่าในควนกาหลงเนี่ยสมัยก่อนมันเป็นอย่างนั้นนี้ก็มาเล่าผมฟังผมไปถามบางแมว่าพ่อบางแมหรือย่องบางแม เขาพูดอย่างนี้จริงเปล่าก็ถามผมเช็คยาวะแกมาจากไหนอ๋อเชคมาลิกีเล่าผมฟัง ถ้ามันเป็นเรื่องจริงบางแมจะต้องบอกว่าอ๋อคืออย่างนี้เพราะว่ามาลิกีลูกผมอ่ะมันได้พบปู่ยกตัวอย่างเล่ามาให้ฟังผมทำให้ท่านมองภาพง่ายๆและเช่นเดียวกันเนี่ยคนที่เล่าเรื่องนี้ชาวบ้านในละแวกนั้นน่ะให้การรับรองว่าเรื่องของ บิดาของบังแมเนี่ย เป็นคนที่เชื่อถือได้ โอเคมีการบันทึกไว้เขาเรียกว่าวิชาอินมุริจานในศาสนาก็เรียกว่าอันจรอวัตตะดีนว่าเรื่องการชำแหละและวิจัยคุณสมบัติของผู้ที่รายงานหะดีษว่าเชื่อได้กับเชื่อไม่ได้ มันแสดงว่าคำพูดเชคเมื่อกี้ที่เล่าผมฟังอ่ะผมเชื่อได้เพราะอะไรมีการรับรองจากพ่อว่าเจอปู่จริงแล้วก็คนชาวบ้านเหล่านั้นให้การรับรองทั้งพ่อของบังแมและตัวบังแมเองและตัวของเชคมาลิกี มาจากตรงนี้ นักวิชาการของเราก็ตระหนักในคุณค่าในยุคนี้ว่า ในการที่ว่า เราจะนำเสนอสิ่งเหล่านี้ในความเชื่อของเราเนี่ยมันก็จะต้องมีการนำทำการบ้านในเรื่องเหล่านี้ขึ้นมา ตัวเชคบุไลนี่ก็ทำไว้ทุกหะดีษท่านจะบันทึกสายรายงานหะดีษเอาไว้ เพราะจากนี้จึงมีกลุ่มนักวิชาการหนึ่งได้ได้ตั้งชื่อตัวเองว่าในประเทศอิหร่านครับชื่อมาร์กัสบูฮุสคอมพิวเตอร์ลินอูลูมินอิสลามยะกลุ่มอิหร่านแปลไทยก็สถาบันวิจัยค้นคว้าวิชาการอิสลาม ทางคอมพิวเตอร์คือปัจจุบันมันจะเป็นระบบการค้นคว้า ซี ดี ซึ่งมันจะรวดเร็วขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นจากตรงนี้จึงทำให้มีการค้นคว้าหนังสือห้าเล่มได้ตรวจสอบสายรายงานไว้ ซึ่งเป็นการตรวจสอบแบบคณะกลุ่มวิชาการ ค่อนข้างจะแน่นอนกว่าในโลกของซุนนี ในโลกของซุนนีเนี่ยปัจจุบันเนี่ย หนังสือที่ซอฮีฮ์มีสองเล่มคือซอฮีฮ์บุคอรีกับมุสลิม แล้วก็มีหนังสืออีกสี่เล่มชื่อว่าตำรามาซานีดคือซุนนันเช่นซุนนันอบีดาวูดซุนนันติรมิซีซุนนันนาซาอีซุนนันอิบนีมายะ สี่เล่มเนี้ยเขาไม่ได้บอกมันซอฮีฮ์ทั้งหมดมีทั้งดออีฟซอฮีฮ์อะไรปนอยู่ทีนี้ปัจจุบันมันมีนักวิชานักนักวิชาการสองคนที่ดังๆอีกคนหนึ่งมีเชื้ออยู่แต่แก่มากแล้วอีกคนหนึ่งตายเพิ่งตายไปชื่อเชคมูฮัมหมัดนาซิรุดดีนอันบานีก็เข้าไปตรวจหนังสือสี่เล่มนี้ แล้วก็จะบอกตำแหน่งมันไว้ว่า หะดีษไหนที่ซอฮีฮ์ก็คัดมันออกมาเลยเล่มหนึ่งตั้งชื่อใหม่ว่าซอฮีฮ์อบีดาวูดคือแสดงว่าไอ้ที่ดออีฟเอาออกไปหมดแล้ว อีกเล่มหนึ่งก็เขียนว่าดออีฟอบีดาวูดเพื่อทำให้ผู้ที่ศึกษาเนี่ยได้ได้รู้ว่าอ๋ออันไหนที่จะนำมาเป็นวิชาการเชื่อได้เชื่อไม่ได้ก็ทำแบบนี้หมดซอฮีฮ์ติรมิซีซอฮีฮ์อิบนีมายะอย่างเงี้ยเสร็จแล้วนั่นน่ะเขาก็บอกว่าตรวจทานโดยอัลบานีคือว่าตรวจทานสายรายงาน เพราะฉะนั้นนี่ตรวจทานเป็นคนเดียวปัจจุบันนี้อัลบานีเจอฝ่ายคณะเก่าตอบโต้เขียนหนังสือขึ้นว่าตะอารุดอัลบานีความขัดแย้งในตัวของอัลบานีขัดแย้งยังไงคืออัลบานีเชื่อว่าเช่นยกตัวอย่างเช่นว่าบอกว่า ชายคนหนึ่งในกอคนนี้ ในทัศนะของเขาเชื่อแต่อุลามะของซุนนีคนอื่นนั้นไม่เชื่อเพราะฉะนั้นหะดีษบทนี้มันซอฮีฮ์ในทัศนะของอันบานีเองแต่อุลามะซุนนีอีกคนหนึ่งเขาบอกไม่ซอฮีฮ์ มันจึงกลายเป็นปัญหาโลกแตกของคนของกลุ่มซุนนีตอนนี้แต่ว่ามันยังมีปัญหามากกว่านี้อีกคือว่าในมหาลัยไคโรบอกว่าอันบานีมีปัญหากับตัวเองบางครั้งหะดีษบทเนี้ยสมมติว่ารายงานจากอบีฮุรอยเราะห์ใช่ไหมครับ อามีบอกอบีฮุรอยเราะห์รายงานหะดีษนี้เชื่อถือได้พอไปเจออีกหะดีษบทนึงในตำราเล่มเดียวกันคนรายงานชื่อคนเดียวคืออบูฮุรอยเราะห์อันบานีบอกว่าหะดีษบทนี้ดออีฟ คือในขณะว่าตัวเองยังมีปัญหากับความเชื่อของคนคนเดียว แต่ว่านักวิชาการอิหร่านก็อาจจะตระหนักว่าปัญหาตรงนี้จะเกิดขึ้นถ้าจะมีมารเจียคนหนึ่งใช่ไหมครับออกมาบอกแบบนี้ซึ่งแน่นอนคนที่ตักลีกับมารเจียคนหนึ่งก็ก็จะต้องเชื่อว่าหะดีษบทนี้ซอฮีฮ์แต่มารเจียท่านหนึ่งบอกไม่ซอฮีฮ์ก็จะต้องคนที่ตักลีกับมารเจียท่านนั้นว่ามันไม่ซอฮีฮ์ก็จะต้องทำไมครับก็จะต้องเชื่อตามนั้นเขาจึงออกมาในเชิงเป็นกลุ่ม คือแสดงว่าจะต้องมีฐานะอันหนึ่งที่เห็นพ้องคล้ายๆกันจากการตรวจสอบทางวิชาการเป็นกลุ่มของสถาบันวิจัย เพราะจากนี้เขาก็ทำเป็นซีดีขึ้นมาหนังสือ ห้าเล่มหลักๆที่เป็นหนังสือเมนของของชีอะห์คือหนังสืออุซูลกาฟีหนังสืออันอิสติซอดหนังสือมันลายะฮดุรุฮุลฟะกีฮ์หนังสืออัตตะฮซีบ แล้วก็หนังสือเล่มคือวาซาอิลุชีอะห์ซึ่งบรรดามารยะตักลีดได้ใช้หนังสือเหล่านี้มา อิสตินบาตวิจัยเป็นศาสนบัญญัติให้เราเชื่อและปฏิบัติ จากตรงนี้เองเมื่อสมมุติว่าตอนนี้ผมก็จึงทำเป็นตำราง่ายๆให้ท่านว่าโอเคเมื่อคุณถามปุ๊บผมก็ตอบได้หนึ่งหะดีษ หลังจากนั้นผมก็จะนำเสนอหะดีษเดียวกันไปยังตำราของคุณพร้อมกับเป็นหะดีษซอฮีฮ์คือเราไม่จำเป็นต้องเสียเวลาไปอ่านเพราะในเมื่อเรามีความเชื่อของเราแล้วและผมก็นำเสนอหะดีษของคุณอีกหนึ่งหะดีษก็แสดงว่าตอนนี้ถ้าเป็นคะแนนผมมีสองคะแนนแล้วคือความเชื่อที่ผมเชื่อว่าต้องตามอัลกุรอานกับอะห์ลุลบัยต์มาอยู่ในตำราผมนั้นถูกต้องและในขณะเดียวกันท่านนบีก็กล่าวและคุณก็บันทึกในตำราของคุณด้วยแล้วก็มันถูกต้อง ทีนี้ผมจึงถามคุณว่าไอ้ที่นบีสั่งที่คุณบอกว่าให้ตามกิตาบุลลอฮ์และซุนนะตีเนี่ยยกตัวอย่างมันมีหะดีษซอฮีฮ์ในตำราคุณไหม มันหมายว่าเมื่อเราถูกถามกลับปุ๊บเราก็จะเอาคำพูดนั้นแหละที่ถามกลับพลิกกลับไป พอพลิกกลับไปปุ๊บคุณก็ต้องยกมาให้ผมคือถ้าคุณมีคุณ